สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับเช้านี้ที่อ่างขางกันอีกแล้วนะครับสวัสดีครับอิคคิวซัง
สวัสดีครับ
วันนี้อิคคิวซังอยู่กลางตลาดเลยอิคคิวซังอยู่ตลาดอะไรครับตอนนี้
ตลาดเวียงคังตลาดเวียงหวาย
ตลาดเวียงหวายเนาะเป็นตลาดบ้านๆนี่ท่านผู้ชมที่ชาวบ้านเขามาขายกันวันนี้เป็นวันตลาดใหญ่เลยไปอิคคิวซังเราเดินตลาดกันนู่นแม่อยู่นู่นแม่ได้อะไรแล้วเนี่ยเหมือนแม่ซื้อกล้วย ไม่รู้ว่าแม่ซื้ออะไร นี่ของขายแบบบ้านๆนี่ยอดฟักทอง ผักชี
พ่อ
ครับ
มีสังมีสังฆทานด้วย
อะไรนะ
สังฆทานอยู่ที่นะ
อะไรนะ
สังฆทาน
อ๋อสังฆทานเออใช่ไม่ได้อะไรอ่ะ ดูดู อันนี้จะเป็นของขายแบบชาวบ้านบ้านๆเลยเราซื้อกล้วยเหรอ โอ้ทำไมลูกใหญ่แท้ดูท่านผู้ชมโอ้โห กล้วยใหญ่มาก สุดยอดบ้านอิคคิวซังเดินฝั่งนี้ นี่นี่ฝั่งโน้นมีอะไรขายไปดูฝั่งโน้น เผื่ออิคคิวซังอยากกินของทอด นี่ขนมเส้นอันนี้หน่อหน่อไม้ นี่นี่ผักดอง ผักชี โอ้ฝั่งโน้นฝั่งโน้น โอ้ยอันนั้นหนัง นี่อีซังเคยเคยเห็นเต้าหู้ไหม เนี่ยอันนี้มีเต้าหู้ขายด้วย อันนี้หนัง
อันนี้เต้าหู้
อันนี้ อันนี้หนังวัวหรือเปล่า หนังวัวต้ม
อันไหนเต้าหู้อ่ะ
เนี่ยเนี่ยเต้าหู้อันนี้ท่านผู้ชมเต้าหู้เนี่ยเอาไปทอดได้ อร่อยนักเชียวนี่อันนี้เป็นของแบบ อาหารพื้นบ้านแบบไทยใหญ่เลยนะข้างในในห่อนี่จะเป็นถั่วเน่า ถั่วเน่าเม็ด อ่ะ นู่นฝั่งนี้มีอะไรบ้างที่สั่งตามมา โอ้แม่ได้สรุปแม่ได้อะไรอ่ะ แม่ได้ผักกูดโอ้วันนี้ได้กินผักกูดละ โอ้นี่ของทอด อืมร้านนี้ขายของทอดเป็นปลาทอดไก่ทอด พี่ซังอยากกินอะไรไหม
เขาไม่รู้เลย
ฮะ นี่นี่ขนมวงเหมือนแม่ขายเลย แล้วอันนี้ขนมอันนี้คือของขายแบบไทยใหญ่หมดเลยท่านผู้ชม
น้ำขนม
มีปลาแห้งมีถั่วเน่า
อ๋อนี่
อันนี้โดนัทไทยใหญ่แล้วก็เต้าหู้ โอ้ยำข้าวซอย
พร้อมแล้วก็มีอันที่เป็น
อ๋ออันนี้อันนี้เป็นเต้าหู้ยี้เต้าหู้ยี้แบบของไทยใหญ่เนาะ ของไทยใหญ่ของคนจีนคล้ายๆกันจะเป็นแบบนี้นะท่านผู้ชมนี่หน้าตาของเต้าหู้ยี้อันนี้ยำแม่
พร้อม
ยำ
ร้านนี้คือร้าน
อ๋อนี่ร้านนี้ขายน้ำ โอ้โหตลาดอยู่ฝั่งโน้นอีกนะ นี่เรามะเขือเทศแม่ ฮะ มีของขายเยอะเลยท่านผู้ชม นี่คือตลาด บ้านลานนั่นเองขึ้นไปดูฝั่งโน้นหน่อยไหม
ฝั่งแล้ว
ฮะ
ฝั่งแล้ว
โน่นครับฝั่งโน้นอ่ะไปไหม
ลองดูครับ
อ่ะไปนี่คือสั่งบอกว่า พาท่านผู้ชมไปดูโอ้ยฝนตก โอ้ของขายเยอะเลยของของทอดถ้าใครอยากจะได้แบบอาหารแบบไทยใหญ่ไทยใหญ่ก็ที่นี่มีให้เราได้เลือกกินหลายอย่างเลยเนาะคิซังเนาะ
ครับ
นี่คลิปสั้นๆนะท่านผู้ชมคลิปไม่ยาวพาเดินตลาดนี่ปิ้งย่าง ส้มตำ โอ้ โหทั้งวันนี้จะเป็น อาหารสดนะฮะ โอ้ ของขายเยอะมาก นี่ เดินฝั่งโน้นไหมคนน้อย ต้นหอมผักชีกล้วยโอ้โหอันนี้กล้วยกล้วยนี้ไม่เท่าแม่นะ แม่ซื้อเมื่อกี้ลูกใหญ่มาก เนาะ ของขายเยอะผักสดเยอะนะท่านผู้ชม นี่อันนี้เป็นตลาดแบบบ้านๆเลยนะเหมือนเจ้าของตลาดเพิ่งทำโครงสร้างใหม่ให้ บรรยากาศ ตลาด ของขายเพียบเลย
สังฆ <coughs> สังฆทานต่อ
สังฆทานอีกแล้ว นี่นี่ อันนี้ก็จะเป็นพวกเอ่อ กระ
พ่ออันนี้คืออะไร
ขี้นกเป้า มันคือขนมทอด เขาเรียกว่าขี้นกเป้า นี่หนังปงหนังปอถั่วเน่าโลละแปดสิบบาท อันนี้อันนี้ขายปลาท่องโกทอด โอ้นู่นอันนู้นฝั่งนู้นจะมีร้านขายไก่ทอดอยู่นู่นนี่ไก่ทอดห้าบาทอ่ะพาเดินไปฝั่งนี้กัน นี่อันนี้จะเป็นซาลาเปาปลาท่องโกทอดนะครับ ทอดกันแบบร้อนๆแบบนี้เลย โอ้นี่ซาลาเปาทอดเอ้ย ปลาท่องโก นี่นี่อันนี้เต้าหู้เต้าหู้ เต้าหู้ทอด อยากกินอะไรไหมครับ อยากกินอะไรเป็นพิเศษไหม ฮะ
กินอะไรดี
กินอะไรดีลูกอยากกินอะไร หนังฟองแคบหมู มีทุกอย่างฮะ เดินตลาดนี้ตลาดเดียว นี่เขาว่าดอกอันนี้มันออกเฉพาะช่วงเข้าพรรษานะคือซังเนี่ยดอกเนี่ยพ่อไม่รู้จักชื่อมันชื่ออะไรเนี่ย จับเบาๆลูก
แต่ออกที่เราสวยกว่า
เอาดอกที่เราสวยกว่าเออใช่ ยังไงดอกที่เราก็สวยกว่าอยู่ดี นู่น ไป อันนี้อะไรไม่รู้เนี่ยอ๋อถั่วเน่าเม็ด นี่ถั่วเน่าเม็ดสิบบาท
ไหนเด็กๆอย่าเอาเก้าอี้มาขวางสิครับ
อ่า
เอาเก้าอี้ไปนู่น
พี่คือซังอยากหลบมาทางนี้เลยอยากอยากกินอะไรของทอดฝั่งนู้นไหม อยากอ่ะไปไปเลยเฮ้ยพ่อไม่ได้เอาเป๋าตังมา ไป ไปดูกันว่ามีอะไรขายบ้าง มีไก่ทอด ของห้าดาว เอาอะไรเหรอ นู่น โอ้ของขายเยอะ เพียบเลยเอาอะไรดีคะแม่ค้าถาม นี่ อันนี้ก็จะเป็นพวกทอด อยากกินไหม
ล้าง
เนี่ยหรือว่าไม่สนใจ มีฝั่งนี้ก็มีนะ
เป็นล้าง
ฝั่งนี้ก็มีนะลูก นี่ของขายเยอะมากครับกล้วยทอดก็มี แม่ไป แม่อยู่หลังรถนู่นละ อันนี้แบบ อันนี้ของทอดแบบไทยใหญ่คือสั่ง นี่นี่ร้านนี้นี่ นี่ฮะ เหมือนเหมือนยายคิวซังทำเลย <laughs> ของขายเยอะมีโดนัทไทยใหญ่ด้วย <laughs> นี่ฮะของทอดนี่เป็นอ่า ถั่วพู ถั่วพูนั่นเอง อ่ะโอเคท่านผู้ชม พาเดินตลาดประมาณนี้นะคิวซังเนาะ หวังว่าคงจะถูกใจไม่มากก็ได้กับบรรยากาศตลาดบ้านๆนี่ฮะใครอยากจะมาลองเดินตอนเที่ยวก็เอาหลบเข้าไปในร่มหน่อยก็อย่าลืมมาแวะนะคิวซังเนาะที่นี่มีของขายเยอะมากมีหลากหลายเลยนะ
ครับ
เนาะ หลากหลายมากนี่คือตลาดร้อยปีเขาบอก จริงป่ะ
ไม่รู้
นั่นป้ายเขียนติดนี่เห็นไหม <laughs> เจอยัง ตลาดร้อยปี เวียงหวายนั่นเองนะครับบรรยากาศก็จะประมาณนี้ท่านผู้ชมมีโอกาสมา
ตลาดหลายปีอะ
ใช่ตลาดร้อยปีนี่มีของมีมีปลาหมึกทอดด้วยรู้จะเอาไหมปลาหมึกทอด สนใจไหม
อันน้ำปลาหมึกค่ะ
นั่น นู่นไส้กรอกไส้กรอกนู่น
ปลาหมึกเล็ก
กล้วยทอดปลาหมึกทอดสนใจไหม ฮะ ไปงั้นเดี๋ยวเรา ปิดคลิปกันประมาณนี้ดีกว่าเนาะเกียวซังเนาะ
ครับ
ไว้คลิปหน้าเราจะไปทำอะไรยังไงที่ไหนก็รอติดตามรับชมได้เร็วๆนี้ บรรยากาศ เดินตลาดของเราก็นี่ฮะ เดี๋ยวค่อยหาโอกาสพาท่านผู้ชม อืม เออคนขายพูดเก่งนะ <laughs> พ่อค้าขายเก่งมาก อืม เปียกฝนกันเลยทีเดียว อ่ะพี่คิซังบรรยากาศก็ประมาณนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้าเราจะไปทำอะไรยังไงที่ไหนก็รอติดตามรับชมได้เร็วๆนี้เราคิซังเนาะ
ครับ
กับบรรยากาศตลาดเนี่ยเราพาชมรอบๆละคลิปสั้นๆไม่ยาวแปดนาที เราค่อย พาไปตลาดอื่นอีกฝางเรามีหลายตลาดให้เราได้เลือกชมเนาะ คลิปหน้าเราจะไปทำอะไรยังไงที่ไหนก็รอติดตามรับชมได้อย่าลืมเลยนะพี่ซัง
อย่าลืมกดไลค์แชร์ซังด้วยนะครับ
เพื่อเป็นกำลังใจอีกซังและพ่ออีกซังในการออกไปเก็บบรรยากาศแบบนี้ท่านผู้ชมได้ชมเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
ไม่ซึ้งค่ะ
ไม่สูงครับ